การปิดเมืองในลพบุรีเพื่อจับลิงที่ร้านค้าและสวนลิงที่รุ่งเรืองในเมืองได้ผลสำเร็จอย่างดีเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถจับลิงสามกลุ่มรวม สองร้อยหกสิบเอ็ด ตัวได้ตามเป้าหมายยอที่กำหนดไว้ สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ตัวตลอดจนลงมือจัดการกับลิงที่จับได้อย่างรอบคอบโดยปล่อยลิงที่จับได้จากหน้าร้านชโยวานิช สามสิบเอ็ด ตัวเข้าสู่กรงที่สองเพื่อแยกกลุ่มให้มีความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในกรงและป้องกันการทะเลาะวิวาท ส่วนลิงที่จับได้จากโรงแรมเอเชียห้าวังนารายณ์และร้านเซ้งเฮง สี่สิบห้า ตัวจะถูกปล่อยเข้าสู่กรงที่หนึ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจับลิงในวันถัดไป นอกจากนี้ลิงที่จับได้จากตลาดมโนรา สามสิบ ตัวก็จะถูกปล่อยเข้าสู่กรงที่สาม เพื่อเป็นการทดลองกลุ่มและทดสอบความมั่นคงของกรงโดยหลังจากการจับสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเริ่มจับใหม่ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทั้งหมดนี้เป็นเพื่อให้เมืองลพบุรีกลับมาสวยงามและปกติสุขเหมือนเดิม นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบุรีได้เปิดเผยว่าการปฏิบัติการนี้ได้ดำเนินไปตามแผนที่กำหนดไว้โดยทำให้เมืองลพบุรีได้กลับมาสวยงามและปกติสุขดังเดิม และขอให้ประชาชนในเมืองลพบุรีมั่นใจในการจับลิงของเจ้าหน้าที่ที่ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่และรอบคอบและให้กำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงานด้วย นายสัตวแพทย์ธรพลมณีอ่อนหรือหมอลอดหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าการทำงานเพื่อสุขภาพของลิงได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้และขอให้ประชาชนในเมืองลพบุรีมั่นใจในการจับลิงของเจ้าหน้าที่ที่ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่และรอบคอบและให้กำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงานด้วย